เบอร์สอง รับไปเลย โอเค จบ มาเรามาชมกันเถอะ เดี๋ยวกันนะเราให้พนักงานทุกคนก่อนส่วนลูกพนักงานรอที่เหลือนะเพราะว่าเรานับมาตามจำนวน อ่ะ ไม่พวกเราพนักงานนะเราก่อนเลยเออเด็กๆรอก่อน
จักรยานเหลืออยู่หนึ่งคันไปหมดแล้ว
ไม่เหลือหมดไปแล้ว มาสิมาสิเอาไป